ขนลุก ดาราสาวชื่อดัง เชื่อ อ๋อมอรรคพันธ์ ยังไม่ไปไหน แม้ตัวจากไปแต่ยังอยู่ในความทรงจำของทุกคน สำหรับพระเอกดังอ๋อมอรรคพันธ์ ที่รักษาอาการป่วยจากโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจมานานนับปี และเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา ท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ต แสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดพี่สาวที่สนิทในวงการอย่างกีตาร์ได้เปิดใจอีกครั้ง เผย ส่วนตัวเชื่อว่าอ๋อมยังไม่ไปไหน ตนสัมผัสได้อยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่น เสียง ในบ้านที่อ๋อมเคยอยู่ ก็ยังมีภาพเดิมๆที่อ๋อมเคยทำวนเวียนอยู่ตลอด สำหรับสภาพจิตใจของดาเรียดีขึ้นมากๆ พร้อมกับเผยว่าดาเรียเป็นคนที่น่ารัก ที่ผ่านมา ดาเรียคอยดูแลอ๋อมตลอด พอดาเรียรู้ว่าอ๋อมป่วยก็มาอยู่ไทย เพื่อดูแลอ๋อมทันที ซึ่งชื่นชม เพราะจะมีผู้หญิงสักกี่คนที่ทุ่มเทขนาดนี้ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ